สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องครับเมื่อคืนนี้ครับ มาลัยเงินแสนแตกอีกแล้วพี่น้องครับ ผู้ใดที่บอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ โอ้ยขึ้นอ่าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องนะครับอ่าสาวน้อยเพิ่นเปิดฤดูกาลนะครับ เพิ่นเชิญโตเกียวมิวสิกนำทีมโดยบอสบิ๊กครับพี่น้องเต็มวงครับ ขึ้นเวทีอ่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กเพิ่นก็โพสต์แบบซี่ครับพี่น้องนะครับ บอกว่าวันนี้มาแสดงความยินดีกับอ่าวันเปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณมาลัยเงินแสนจากแม่เฟิร์นแฮชแท็กหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงสันพี่น้องนะครับ สุดยอดอีหลีครับพี่น้องนะครับ โอ้ยเวทีใหญ่อ่าตระการตาครับ แล้วก็น้องๆโตเกียวมิวสิกอ่าเพิ่นก็แสดงโคตรดีเลยพี่น้องครับ บอสโจเพิ่นก็ยกโป้ให้อีกแล้วครับพี่น้องนะครับ จัดใหญ่จัดเต็มนะครับโตเกียวมิวสิกมาวันนี้น้องบิ๊กพี่จัดให้ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่โพสต์ไปนะครับ มี FC เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ สุดยอดมากค่ะ FC สาวน้อยอาขอบคุณทีมงานโตเกียวมากๆค่ะ เปิดฤดูกาลได้สนุกมากนะครับพี่น้อง ก็คือเอ่อ FC ทั้งอ่าแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องนะครับก็เอ่อขอบคุณในส่วนของค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ ที่ไปเป็นแขกรับเชิญแล้วก็แสดงเต็มที่ครับทุกท่านครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าน่ารักจังเลย ท่านนี้ก็บอกว่าขอให้ราบรื่นปังๆเฮงๆขึ้นไปจ้านะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าคอยเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง เห็นโตเกียวมิวสิกเล่นแล้ว รู้สึกประทับใจ ขอบคุณเด้อที่มาร่วมงานสันพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสุดยอดทุกคนเลยโตเกียวมิวสิกดีใจกับบอสบิ๊กด้วย อีกคนหนึ่งนะครับ ก็บอกว่าสุดยอดมากค่ะ มีน้ำใจกับเรา เรามีน้ำใจตอบ ใครเอื้อเฟื้อเราเราเอื้อเฟื้อตอบอ่าบอสบิ๊กทำดีมาก ยายชื่นชอบชื่นชมจากใจสันพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเพิ่งเห็นโตเกียวเล่นสดเป็นครั้งแรก ไม่มีโอกาสได้ดู เพิ่งได้ดูวันนี้ บอกเลยว่าทุกคนเล่นดีมากๆค่ะนะครับ พี่น้องแม่นอีหลีครับพี่น้องนะครับโตเกียวมิวสิกกับบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นไปเล่นอยู่ไสนะครับขึ้นเวทีใดบ่ว่าแต่เวทีน้อยเวทีใหญ่นะครับ เพิ่นเต็มที่ทุกงานครับพี่น้องนะครับบ่ว่าสิแสดงเองหรือว่าสิเป็นแขกรับเชิญครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า อ่าปังมากจ้า มาลัยเงินแสนสุดยอดเลยนะครับ คนนี้ก็บอกว่าน่าจะเป็น FC ของบอสบิ๊กครับ บอกว่าขอบคุณบอสโจที่รักน้องชายอ่ารักพ่อไก่จ้านะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ พี่โจก็เป็นพี่ชายที่แสนดีบอสบิ๊กอีกท่านหนึ่งครับพี่น้องนะครับ ที่บอสบิ๊กอ่ายกเป็นแบบไอดอลแล้วก็เคารพนับถือนะครับ มีหยังก็ช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันมาตลอดสองคนนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับหนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อครับทุกท่านครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวหนุ่มอ๋องเอามาฝากอีกรอบหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ